สวัสดีเด็กๆชั้นป .หก ทุกคนนะครับ วันนี้ครูจะมาแนะนำการทำแบบทดสอบเพื่อเก็บคะแนนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบนะครับ เรามาทบทวนเนื้อหาที่เราได้เคยเรียนด้วยกันไปแล้วผ่านคลิปหลายๆคลิปนะครับ ว่านักเรียนยังจำได้ไหมนะครับ ครูมีแนวข้อสอบนะครับ เพื่อมาบอกกับนักเรียน ให้นักเรียนเป็นการทบทวนไปในตัวก่อนที่นักเรียนจะไปเริ่มทำข้อสอบนะครับอ่าเราไปดูกันเลยครับว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องที่ครูจะสอบนะครับ มีเรื่องจำนวนเฉพาะจำได้ไหมครับว่ามีกี่ตัว มีเรื่องการหาตัวประกอบ การแยกตัวประกอบ การหาหรม การหาครนเราไปทบทวนกันเลยครับ อ่าข้อแรกครับ เรื่องแรกก็คือจำนวนเฉพาะจำได้ไหมยี่สิบห้า ตัว นักเรียนท่องหรือยังเอ่ยครูพูดกับนักเรียนหลายรอบมากแล้วนะครับ เรื่องจำนวนเฉพาะนะครับ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สี่เอ็ด สี่สาม สี่เจ็ด ห้าสาม ห้าเก้า หกเอ็ด หกเจ็ด เจ็ดเอ็ด เจ็ดสาม เจ็ดเก้า แปดสาม แปดเก้า เก้าสิบเจ็ด หลักๆที่สำคัญมี ห้า ตัวแรกครับ สอง สาม ห้า เจ็ด และ สิบเอ็ด ห้า ตัวแรกนี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ ตัวอื่นๆก็ต้องจำให้ได้เช่นเดียวกันอ่าเรื่องที่สองคือการแยกตัวประกอบทำยังไงครับนักเรียน เป็นแบบก้างปลาเห็นไหมครับ ตัวแรกคือเลขหนึ่งครับหนึ่งคู่กับอะไรครับ คู่กับตัวมันเอง ต่อไปเลขสองได้ไหมครับ ได้ครับ สอง หก สิบสอง ต่อไปสามได้ไหมครับ สาม สี่ สิบสอง วนหรือยังครับ เห็นไหมว่าวนแล้ว แสดงว่าตัวประกอบของ สิบสอง มีเท่านี้ครับ มีเลขอะไรบ้างครับนักเรียน มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขหก แล้วก็เลขสิบสอง อ้าว ข้อต่อไปครับ เจ็ด ครับ ตัวประกอบคือเริ่มแรกคือเลขหนึ่ง หนึ่งคู่กับเจ็ด สองมีไหม สองคูณอะไรได้เจ็ด สามคูณอะไรได้เจ็ด สี่คูณอะไรได้เจ็ด ห้า หก ไม่มีแล้ววนแสดงว่ามีแค่สองตัวก็คือมีหนึ่งกับมีเจ็ด ต่อไป สิบสาม ตัวแรกคือหนึ่งคู่กับ สิบสาม ต่อไปสองมีไหม สองคูณอะไรได้สิบสาม สามล่ะ สี่คูณอะไรได้สิบสาม ห้าคูณอะไรได้สิบสาม หกก็ไม่มี เจ็ดก็ไม่มี แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม วน อ่ะ แสดงว่ามีแค่สองตัว นักเรียนสังเกตไหมครับว่าเลขเจ็ดกับเลขสิบสามเนี้ยมีตัวประกอบแค่สองตัว จำนวนใดที่มีตัวประกอบสองตัว เราจะเรียกมันว่าจำนวนอะไรเอ่ย จำนวนอะไรครับ ถูกต้องจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นจำนวนเฉพาะเนี้ยจะมีตัวประกอบ แค่กี่ตัวครับ ตัวประกอบสองตัวประกอบด้วยอะไรครับ ประกอบด้วยเลขหนึ่งและอีกตัวหนึ่งก็คืออะไรครับ ตัวมันเองนะครับ ตัวมันเองนั่นเอง หนึ่งและตัวมันเองนะ เช่นทุกตัวเลย สี่สิบเอ็ด ก็มีเลขหนึ่งกับ สี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ตัวเนี้ย เลข ยี่สิบห้า ตัวเนี้ย จะมีจำนวนตัวประกอบแค่สองตัวก็คือเลขหนึ่งกับตัวมันเองเท่านั้น มีข้อสอบนะครับ จำให้ดีนะ ต่อไปการแยกตัวประกอบนักเรียนทำยังไงครับ แยกเป็นแบบกิ่งก้านใช่ไหมครับ อ่า สิบสอง คือเลขอะไรคูณกันได้ สิบสอง ครับ สอง หก สิบสอง เลขสองเป็นจำนวนเฉพาะวงกลม ล้อมรอบมันไปต่อไม่ได้ หก ไม่ใช่แสดงว่า หก ไปต่อ หก ก็คือ สอง สาม หก อ่า เป็นแล้ววงกลม แสดงว่า สิบสอง สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น สอง คูณ สอง และก็คูณ สาม แบบนี้นะครับ ต่อไป สี่สิบสอง อ่ะ ครูเพิ่มดีกว่า เพิ่มเป็น สี่ สอง อ่า สี่ สอง หก อ่ะ ไม่เอาดีกว่า อ่ะ สี่ ร้อยสี่สิบสอง อ่ะ แยกตัวประกอบครับ ทำไง แบบหารสั้นก็ได้ใช่ไหม อ่ะ นักเรียนใช้แม่อะไรครับ สอง ได้ สอง เจ็ด สิบสี่ สอง หนึ่ง สอง เอาแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ล่ะ มีต่ออีกไหม เอ๊ะ คุ้นๆนะ ไปดูซิ แอบดู เจ็ดสิบเอ็ด เป็นไงครับ จำนวนเฉพาะ แสดงว่าไปต่อไม่ได้แล้ว ก็คือหยุดแค่นี้ แสดงว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสอง แยกตัวประกอบออกมาเป็น สอง คูณกับ เจ็ดสิบเอ็ด ก็คือจบได้เลย จะจบเมื่อไหร่ครับ จบเมื่อบรรทัดสุดท้ายเป็นจำนวนอะไรครับ เฉพาะถึงเราจะจบ ใช่ไหมครับ ก็คือหารต่อไม่ได้แล้ว ต่อไปเรื่องการหาหรมทำยังไงครับนักเรียน อ่า เช่น จงหาหรมของ สาม ตัวเนี้ย อ่า เรามาเริ่มกันเลยเห็นไหมครับ อ่า จำนวนแรกที่หารลงตัวเลข สอง ได้แน่นอน หรมวิธีการก็คือนักเรียนต้องพิจารณาว่าเลขที่จะเอามาหารเนี่ยต้องหารลงตัวทั้ง สาม ตัวนี้เลย ซึ่งเลข สอง สามารถใช้ได้ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ใช้ สอง ก่อน สอง หก สิบสอง สอง สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษหนึ่ง สอง ห้า สิบ เห็นไหมเป็น สิบห้า แล้วเลข สอง ได้อีกไหมครับนักเรียน ได้อีกไหม ไม่ได้แล้ว เพราะอะไรครับ ถึงแม้ว่า สอง จะสามารถหาร หก กับ สิบสอง ได้ แต่ สอง หาร สิบห้า ได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่าเราใช้ สอง ไม่ได้ เราใช้อะไรครับ สาม ได้ไหม อ่ะ สาม สอง หก สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า แต่ต่อไปเหลือ สอง สี่ ห้า มีเลขอะไรหารได้ทั้ง สาม ตัวได้ลงตัวอีกไหม สอง ได้ แต่มัน สอง หาร ห้า ได้ไหม ไม่ได้ สาม ก็ไม่ได้ ห้า ก็ไม่ได้ แสดงว่าหมดแล้วครับ เราจะเอาตัวเลขมาก็ต่อเมื่อต้องหารลงตัวทั้ง สาม ตัว เพราะฉะนั้น คอ เอ่อ โทษทีครับ หรมของนักเรียนก็คือเลข สอง ตัวนี้ ดังนั้น หรมนักเรียนก็จับตัวหน้าครับ มีกี่ตัว สอง ตัวก็จับมันมาคูณกัน สอง คูณ สาม เท่ากับ หก หรมก็เลยเท่ากับ หก นั่นเอง ต่อไปครนโจทย์เดิมครับ ครูใช้โจทย์เดิม อ่า มี สิบสอง ยี่สิบสี่ และ สามสิบ หรมต่างจากครนตรงไหนครับนักเรียน ตรงที่เราไม่จำเป็นจะต้องหารลงตัวทั้งหมดทั้ง สาม จำนวน อ่า เริ่มจากจำนวนน้อยสุด สอง ได้ สอง หก สิบสอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง หนึ่ง สอง เหลือเศษ หนึ่ง สอง ห้า สิบ ต่อไปครูบอกว่าครูใช้ สอง เมื่อกี้ครูใช้ สอง ไม่ได้ใช่ไหม อ่า ครูใช้ สอง ไม่ได้เพราะ สอง มันหาร สิบห้า ไม่ได้ ข้อเมื่อกี้คือหรมเห็นไหมใช้ สอง ไม่ได้ เพราะ สอง มันหาร สิบห้า ไม่ได้ แต่รอบนี้ครูจะใช้ครับ ครนไม่จำเป็นครับ ตัวไหนหารไม่ได้ก็ให้เขียนมาเหมือนเดิม อย่างน้อยขอให้หารได้แค่ หนึ่ง ตัวเราก็ใช้ได้นะ สอง สาม หก สอง หก สิบสอง สอง หาร สิบห้า ไม่ได้ก็ใส่ สิบห้า ครับ ต่อไปครูใช้แม่อะไรครับ แม่ สาม ครับ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม ห้า สิบห้า จบยังจบแล้วมีจำนวนเฉพาะหมดทุกตัวแล้วรวมถึงเลขหนึ่งด้วยและไม่มีตัวไหนซ้ำกันเราก็จบเพราะฉะนั้น คอรนอของเราก็คือทั้งหมดนี้เลยครับนักเรียนคูณกันครับอ่าได้อะไรครับเนี่ยคอรนอก็คือทั้งหมดเลยคูณกันครับสองคูณสองคูณสามแล้วก็คูณหนึ่งคูณสองคูณห้าครูจะจัดกลุ่มแบบนี้นักเรียนเอาตรงนี้คูณกันก่อน แล้วก็เอาตัวนี้คูณกันอะไรคูณหนึ่งเนี่ยได้เท่าเดิมไม่ต้องเขียนก็ได้เห็นไหมครับอ้าวสอง สอง สี่ สี่ สามเป็นสิบสองแล้วครูก็ไปคูณสอง ห้านี้คือได้สิบ สิบสองคูณสิบก็เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบก็เป็นคำตอบจบเรียบร้อยนะครับอ่าต่อไปก็คือเป็นวิธีการอ่าทำแบบทดสอบนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าวิธีการเข้าไปทำข้อสอบทำยังไงครูก็จะส่งข้อสอบนะครับไปในกลุ่มไลน์ของนักเรียนแบบนี้นักเรียนก็กดเข้าไปแล้วมันก็จะเด้งไปที่ หน้าข้อสอบแบบนี้อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่ครูอธิบายเฉยๆนะครับไม่ใช่ข้อสอบจริงนะนักเรียนก็ใส่เลขที่นะครับเลขที่หนึ่งนะครับถ้าเลขที่นักเรียนมาก่อนเรียนก็ใส่เลขที่ก่อนถ้าชื่อมาก่อนก็ใส่ชื่อก่อนครูตั้งเป็นระบบรันไว้ใส่เลขก่อนก็ได้ใส่ชื่อต้องใส่มีอะไรให้กรอกเรียนก็กรอกไปนะครับอ่าใส่ชื่อเด็กชายเด็กหญิงอะไรใส่ไปนะครับเด็กชายนาวินอ่าใส่ให้ครบนะนามสกุลด้วยนะฉิมพาลีจากนั้นพอใส่ชื่อเสร็จใส่เลขที่เสร็จนักเรียนกดถัดไป อ่ามันก็จะมาหน้าข้อสอบนี้นะครับนักข้อสอบครูจะจะคะแนนเต็มสิบห้าคะแนนนะครับอ่านี่ครูยกตัวอย่างมาเฉยๆถ้าเกิดอ่ายกตัวอย่างเช่นข้อหนึ่ง ยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียนห้าสิบนักเรียนก็ตอบห้าสิบใช่ไหมข้อใดคือจำนวนคู่ข้อไหนครับสี่ร้อยห้าสิบหกนักเรียนก็ตอบข้อที่ถูกต้องถ้าเป็นแบบนี้ล่ะสามคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่ไม่มีตัวเลือกแสดงว่านักเรียนต้องพิมพ์เข้าไปสาม ห้า สิบห้านักเรียนก็กดเข้าไปแล้วมันจะเด้งให้นักเรียนพิมพ์นักเรียนก็เติมเข้าไปสิบห้าแค่นี้เห็นไหมคำตอบนักเรียนก็จะขึ้นมาแล้วอีกข้อหนึ่ง หนึ่งร้อยลบหกสิบตอบสี่สิบถ้านักเรียนทำครบทั้งหมดทุกข้อเราจะสามารถกดส่งได้แต่ถ้านักเรียนกดส่งแล้วส่งไม่ได้แสดงว่านักเรียนลืมทำข้อใดข้อหนึ่งนักเรียนย้อนกลับไปดูนะครับอันนี้ทำครบแล้วนักเรียนก็กดส่งครับ พอกดส่งเสร็จแล้วถ้าขึ้นหน้านี้แสดงว่านักเรียนทำข้อสอบเสร็จสิ้นแล้วแสดงว่าเสร็จให้นักเรียนแคปหน้าจอหน้านี้นะครับแล้วก็มาบอกครูว่าเราทำแล้วเดี๋ยวครูจะไปตรวจแล้วก็เอาคะแนนมาบอกนักเรียนเองขอให้นักเรียนตั้งใจอ่านหนังสือทบทวนแล้วก็ทำข้อสอบด้วยความตั้งใจเพราะเรามีเวลาในการทำข้อสอบแค่คนละหนึ่งครั้งถ้านักเรียนกดคำว่าส่งเมื่อไหร่นักเรียนจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้อีกนะครับมีโอกาสแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ